Please welcome to ตีฆ้องร้องข่าวโปรแกรมนะครับผม
ค่ะ
ก็
เป็นภาษาไทยก็คือว่าเชิญเข้าบ้านได้ค่ะ
AEC ไม่ใช่ ต้อนรับสินะฮะ ต้อนรับเข้าสู่
ต้อนรับเข้าสู่ตีฆ้องร้องข่าวค่ะ
รายการตีฆ้องร้องข่าว ก็ please welcome to นะครับ welcome to Thailand อะไรอย่างนี้
ค่ะ เออ
Land of Smile ยิ้มหรือยังครับวันนี้
เออ
ยิ้มแล้วน่ารักมากเลยครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่
อ่ะมาเข้าข่าวของแต่ละเขตกันบ้างละกันข่าวนี้เป็นข่าวที่เขตวังทองหลางครับเปลี่ยนฝาท่อระบายน้ำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นอย่างไรรับชมกันได้เลยนะครับ
ค่ะ
เปลี่ยนกันไหม
ให้เธอมา
ให้ค่ะ เป็นคนถูกทิ้งใช่ไหมอันนี้โฟมดใช่ไหมครับ
เออเออเออ ใช่ใช่ใช่พี่
พี่จะเป็นโฟหรือเป็นมด
เพลง พี่ขอเป็นมดละกัน
ผมเป็นโฟแล้วกัน
เออให้พี่เป็นโฟ
ชื่อเต็ม คือ
แมน
โฟมาลีเนี่ยแหละครับ มาข่าวแรกนี้ก่อนแล้วกันนะครับเขตวังทองหลางครับ
ค่ะ
ไปดูว่าทำอะไรกันก็มาดูกันนะฮะ
อืม
พี่ๆหน่วยเบสนะครับผมเขตวังทองหลางนั้น
เออ
รับแจ้งจากพี่น้องประชาชนนะครับ มาที่ซอยลาดพร้าว
ค่ะ
80 แยก
ค่ะ
22 นะครับมีฝาท่อชำรุดพี่เขาก็เลยดำเนินการเปลี่ยนเลยนะ
โอ้
เปลี่ยนฝาท่อระบายน้ำใหม่นะครับทดแทนฝาที่ชำรุดนะครับ
ค่ะ อืม
บริเวณหน้าร้านลาบยโสธร
ค่ะ
ซอยหมู่บ้านทิพย์นครซอยลาดพร้าว 80 แยก 22 นะครับ
โอ้
ถ้าคุณผู้ชมพบเจอฝาท่ออันนี้คือฝาใหม่แล้ว
ค่ะ
นะครับ อันนี้ฝาเก่านะฮะฝาเก่านี่มีการแตกตกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เปลี่ยนเลยดีกว่าครับ
<laughs> โอ้ ใช่ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมเจอฝาท่อที่ชำรุดนะครับเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับผิวหน้าน้องไม่ใช่
<laughs>
สามารถโทรเข้ามาได้ที่สายด่วน 1555 นะครับ เดี๋ยวกรุงเทพจะส่งพี่ๆที่เป็นแต่ละเขตนั้นที่ดูแลอยู่เนี่ยทำการเปลี่ยนทันทีเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เปลี่ยนฝาท่อนี่เปลี่ยนไม่ยากนะ
หน้าร้านลาบเลยนะ ยังไงคะ
ก็เปลี่ยนได้เลยโทรไปก็เปลี่ยนได้เลยแต่ถ้าเกิดเปลี่ยนใจรักใครคนใหม่
อ๋อใช่ใช่นะคะ เออ ยังง่ายกว่าพี่ก็เห็นด้วยเป็นข่าวที่พี่รู้สึกสะเทือนใจมากเลยอ่ะมันหน้าร้านลาบถ้าพีเกิดไปยืนซื้อลาบอยู่ตรงนั้น
ยังง่ายกว่า เตือนใจนะครับผม ตกท่อ
แล้วตกลงไปอย่างเงี้ยในบ่อพักเออทำไมคะ
ผมไม่ตกท่อครับผมเพราะผมตัวใหญ่กว่าท่อ
<laughs> มันตันใช่ไหมเออมันติดอยู่ตรงนั้นไงนะอาจจะได้กินเป็นลาบเลือดเลือดพีอะไร
ลงไม่ได้ติดพุง ไม่พี่โหดอย่างนี้ฮะทำไมน้องโฟโหดอย่างนี้ล่ะคะน้องโฟ
น้องมดอันนี้น้องมดน้องมดเอออ่ะเดี๋ยวน้องมดพาไปดูข่าวสารเรื่องต่อไปข่าวสาร
อ๋อน้องมดน้องมดน้องมด เอาเลยค่ะน้องมดค่ะ
<laughs> แก้ให้หน่อยสิ
ข้าวสารนี่คือเอาไว้กินใช่ไหมฮะ
ข่าวสารข่าวสาร <laughs> อยู่นิดนึงอ่ะไปกันที่บางบอนบ้างนะคะมีพี่น้องประชาชนแจ้งเข้ามาผ่านสายด่วน1555คราวนี้ชำรุดแต่ว่าไม่ใช่ท่อเอ้ยขอโทษไม่ใช่นั่นแหละฝาพักท่อแล้วเป็นทางเท้าค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูภาพกันนะคะทางเท้าแถวแถวซอยเอกชัย114ถึง116โอ้โหนี่
พี่หิวหรือเปล่าครับไม่ใช่นะฮะ
มันไม่รู้จะเรียกว่า
อย่าเรียกว่าชำรุดให้เรียกว่าพัง
ใช่ ไม่ได้เกิดแผ่นดินไหวนะคะ
ยุบ อาจจะเป็นน้ำใต้ดินที่หายไปนะครับแล้วก็เลยมีคืออย่าเรียกว่าชำรุดจริงๆ
อืม เออ ค่ะ ถูก
คือตกไปเนี่ยอันนี้ไม่ได้แพลงนะหักได้เลยแหละ
เออเออ <laughs> ใช่นะคะอาจจะเป็นอย่างที่คุณพีสันนิษฐานน้ำใต้ดิน
โอ้โห ใช่
แต่อย่าน้ำใต้ศอก
น้ำใต้ศอกมันไหลออกจากตาไม่ใช่นะมันน้ำใต้ใช่ไหมใต้ศอกใช่ไหม
เออ นะคะเป็นไปได้นะอาจจะมีการผุพังคือหลายอย่างเราก็ไม่เห็นไงเราก็สันนิษฐานกันไปต่างๆนานาบางทีอาจจะเป็นมอเตอร์ไซค์เอาบิ๊กไบค์ขึ้นไปขี่อะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสจะพังได้
ผมว่ามันลำบากเกินไปนะใช่เอาบางทีบางเส้นเนี่ยเขาทำไว้ให้คนเดิน
นะคะ ถูก
น้ำหนักคนเดินยังไงก็ไม่พังแต่ถ้าเกิดเอาบิ๊กไบค์ไปขี่
ค่ะใช่ เออเอามอเตอร์ไซค์ไปจอดอย่างนี้
เอารถขึ้นไปจอดเลยนี่แหละ
ถูกเคยเห็นนะหลายที่นะคะอันนี้มันก็พังได้แน่นอนแต่ไม่เป็นไรพังก็พังไปไม่ว่ากันคุณผู้ชมเห็นปุ๊บโทรมาแจ้ง1555นะคะพี่ๆเจ้าหน้าที่เขตบางบอนเขาก็ไปซ่อมแซมให้แบบนี้
นั่นแหละจะพังเอา
ใหม่กิ้งแล้วนี่เรียบกริบเลยใช่ค่ะ
เรียบร้อย นี่กำลังซ่อมอยู่นะฮะตอนนี้เริ่มฉาบปูนแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้มันแข็งแรงขึ้นแน่นหนาขึ้นเพื่อจะได้ไม่พังต่อไปนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เมื่อกี้บางบอนเดี๋ยวเราไปต่อกันที่บางกอกใหญ่กันบ้างนะฮะเป็นการซ่อมแซมทางเท้าชำรุดไปดูกันว่าจะพังเหมือนเมื่อกี้หรือเปล่าหรือว่าจะพังน้อยกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
สภาพไม่ต่างกันเลย
โอ้อันนี้มีแตกระแหงนะ
อันนี้ดูพังในวงกว้างอันเมื่อกี้ดูพังเป็นหย่อมๆอันนี้ดูกระจายในหลายพื้นที่นะครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ อืม
เขตนี้บางกอกน้อยนะครับผมก็ขออภัยครับเขตบางกอกใหญ่นะครับตรงข้ามบางกอกน้อยใช่หรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นการซ่อมเหมือนกันนะครับพี่ๆฝ่ายโยธาของบางกอกใหญ่นั้นไปซ่อมแซมทางเท้าที่ชำรุดมา
ค่ะ ค่ะ
บริเวณแยกพนิชการธนบุรีเรื่องของเรื่องคือเขตบางกอกใหญ่นั้นเขาไป
ค่ะ อืม
มีการลงพื้นที่ตรวจสอบดูนะครับและอันนี้พบเองเลยไม่มีใครร้องเรียน
ค่ะ ทำไมฮะ ทำไมฮะ
มีพื้นที่ชำรุดก็เลยแก้ไขเลยนะครับผมก็รื้อเลยแล้วก็ทำใหม่เลยนะฮะ
โอ้โอ อ๋อ คือพี่ๆเขาก็ช่วยแบบมอนิเตอร์ให้ด้วยเออ
อันนี้ไม่มีใครร้องเรียนนะ ใช่พี่เขามอนิเตอร์อยู่ตลอดเวลา
ค่ะ ใช่ค่ะนะคะ
พี่เขา water monitor อยู่นะฮะไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่นะคะ
คำนี้เดี๋ยวไปดูขยายความในช่วงหลังแล้วกันนะฮะ
ใช่ค่ะเราจะมีคำว่ามอนิเตอร์มาฝากกันด้วยนะคะแต่เป็นอะไรต้องอุบไว้ก่อนแต่อึ้งแน่
เนี่ย อุบไว้ก่อนบอกอีกทีก็คือเดือนหน้านะฮะ
เออ
นานไปไหมพี่
<laughs> ช่วงนี้เลยเออช่วงนี้เลย
ช่วงนี้เลยนะฮะ เนี่ยก็ผสมปูนตรงนี้เลยนะก็ก่อมาเป็นเรียกว่าภูเขานะครับแล้วก็ใส่น้ำไปแล้วก็ผสมปูน
ค่ะ ค่ะ อืมนะคะ
เหมือนเคยทำ
จริงเหรอคะเคยไปช่วยพี่ๆเขาทำ
เมื่อก่อนเคยไปเป็นค่ายสร้างตามชนบทต่างๆ
ค่ายสร้าง โอ้โหจิตใจงดงามอ่ะ
สร้างปัญหาให้เขาครับผม
<laughs> พี่ก็ว่าอย่างนั้น
ไปสร้างโรงเรียนให้เขา
เออเออ
สักพักทำผิดโรงเรียนพัง
ค่ะเป็นจิตอาสาที่ถือกล่องบริจาคใช่ไหมรับบริจาคแล้วก็
สร้างปัญหาเลยทีเดียวเชียวใช่
<laughs> พอคนเดินไปก็เก็บเข้ากระเป๋า
พี่อันนั้นจิตสามครับพี่ไม่ให้อาสานะครับผมแต่ผมเคยนะถือกล่องบริจาคแล้วก็เอาเงินตรงนี้จริงๆเนี่ยแหละ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะ เออเออ ไปช่วยจริงๆ
ไปซื้อปูนก่อน
เออเออเออ
แล้วปูนเนี่ยเอาทำหน้าตัวเองไม่ใช่ใช่ไหมเอาไปสร้างโรงเรียนต่างๆ
ค่ะ <laughs> มาบอกตัวเอง เออเขาทำจริงนะคนนี้นะคะ
ใน ทำจริงจังหวัดน่านจังหวัดเชียงรายอะไรอย่างนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ
ค่ะ ตอนนี้รูปยังติดอยู่ที่ฝาผนัง
ตอนนี้โรงเรียนพังไปแล้ว
บอร์ดอยู่เลย
ซ่อมไม่ดีไม่ใช่ตอนนี้ยังมีอยู่นะครับผม
ช่วยกันช่วยกันนะคะเป็นหูเป็นตาช่วยเหลือกันแบบนี้ดีจังเลยมาที่อีกหนึ่งที่คราวนี้แถวแถวลาดกระบังบ้างนะคะเขาบอกว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านค่ะเดี๋ยวไปดูภาพกันบ้านนี้เนี่ยเป็นครึ่งตึกครึ่งไม้ด้วยนะคะ2ชั้นค่ะต้นเพลิงเนี่ยเกิดที่ชั้นบนนะคะ
นี่
นี่เลยมีคลิปใช่ค่ะ
คือภาพหลังไฟดับ อันนี้ภาพหลังไฟดับหรือภาพไปตรวจสอบวิญญาณ
ไม่ ตอนเข้าไปแก้สถานการณ์ไปดับไฟ
ดูดิ คุณผู้ชมครับ
แต่ว่ามุมกล้องยอมรับว่าเหมือนรายการ
คุณผู้ชมครับ
คนอวดมากคนอวด
ขณะนี้ทีมงานของเรานั้นได้เข้ามาที่บริเวณภาพของบ้าน
ค่ะ
และเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นนะครับสังเกตได้ว่า
นะคะสัมผัสอะไรได้ไหมคะ
รู้สึกได้เลยรู้สึกตอนนี้รู้สึกได้เลยครับผมรู้สึกว่า
เขาปิดภาพแล้ว
เสียใจด้วยสำหรับคนที่บ้านเพลิงไหม้อาจจะดูว่าเราตลกแต่ว่าเราเสียใจจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ เราเสียใจนะคะแต่อย่างไรก็ตามในเหตุการณ์นี้นะคะเขาบอกว่ายังโชคดีล่ะไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะคือเจ้าของบ้านเนี่ย รู้ตัวก่อนและดูเหมือนกับเหตุการณ์เกิดตอนกลางคืนด้วยนะคะบ้านมืดขนาดนี้นะคะก็เอาเป็นว่าถ้าเจอปัญหาเรื่องเพลิงนะคะโทรมาเลย199อย่างคราวนี้นะพี่ฮีโร่จากสถานีดับเพลิงลาดกระบังเนี่ยก็รีบไปยังที่เกิดเหตุนะคะรถดับเพลิงดับเพลิงจนสงบนะคะเบื้องต้นคือฟังดูมันหดหู่นะคุณพี
ครับ คือ
เราเพิ่งรู้เราก็นึกว่าไฟฟ้าลัดวงจร
สรุปคือ
เกิดจากการวางเพลิงบ้านหลังนี้
นั่นไง
น่ากลัวนะเดี๋ยวนะคะ
มีคดีความเลยนะเนี่ย
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวนะคะ
ต้นเพลิงเกิดขึ้นที่ชั้นบนนะครับ
ค่ะ
เพลิงลุกไหม้เสียหายชั้นบนทั้งหมดลุกลามบ้านข้างเคียงด้วย
ค่ะ
บ้านข้างๆเนี่ยเสียหายเฉพาะชายคาบ้านเล็กน้อยนะครับพื้นที่เพลิงไหม้เนี่ยประมาณ25ตารางเมตรนะครับ
โอ้แต่ ค่ะ บ้านข้างๆคงเซ็งนะคะ
เป็นการวางเพลิงนะ วางเพลิงนะฮะเป็นคดีความนะครับ
ค่ะ น่ากลัวมากเลยนะคะเกิดมีใครเป็นอะไรไปเนี่ยโหไม่คุ้มกันเลย
ตอนนี้ก็ต้องให้พี่ๆเขาตำรวจเนี่ยติดตามว่าใครเป็นคนวางเพลิงนะครับทำไมไม่ถือเอาไว้วางทำไมเนี่ยวางปั๊บก็ไหม้เลยทีเดียวเชียว
ค่ะ ค่ะ ถ้าอยู่กับมือก็
ก็ไม่เป็นไรแล้ว
นะคะ
คือต้องดูว่าทำไมถึงวางเพลิงวางเพราะอะไรนะครับ
ถูกต้องนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าของบ้านด้วยบ้านข้างๆด้วยแล้วก็ตำรวจที่ดูคดีนี้อยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็กลายเป็นคดีเลยนะคะสำหรับกรณีนี้ค่ะ
ยังดีที่เขาเป็นคนธรรมดานะเจ้าของบ้านถ้าเป็นโจป๊อปนี่ไม่ได้นะ
ทำไมคะ
จบไปก็นานห่างกันก็ไกลแต่ใจทำไมยังรัก รู้ตัวช้าครับผมชื่อเพลง
คือ
และคิดทุกอย่างทุกวันอยากกลับย้อนไปทำอะไรดีๆให้เธอ ผิดเองที่รู้ตัวช้านั่นแหละครับ
เป็นมุกที่ลึกล้ำ ต้องมีการคิดนานมากเลยทีเดียวแต่ก็โอเคตอนจบที่เฉลย
ลึกไปหน่อย อ๋อ โอเค มาต่อกันที่ข่าวต่อไปของพี่ฮีโร่กันบ้างนะครับ
ค่ะ
คราวนี้ไปกันที่ดับเพลิงพระโขนงกันบ้างนะครับเป็นเรื่องของเงินเงินทองทอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะอุ๊ยดีเลยสิคะสิ้นเดือนแบบนี้
ตัวเงินตัวทองนะครับพี่ๆดับเพลิงเขาไปจับน้องตัวเฮ่นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ความยาวประมาณ1 เมตร
เขาดีใจเหรอคะ
เฮ่กันพูดชื่อเต็มไม่ได้ครับผม
อ๋อค่ะ
นะฮะ1 เมตรนี่ก็ยาวเหมือนกันนะครับผมตามที่มีการร้องทางสายด่วน199บ้านเลขที่62ซอยศรีนครินทร์24ถนนโอ้โหมันกินอะไรเข้ามาเนี่ยดูดิ
ค่ะ ค่ะ มันกินอะไรเข้าไปถึงได้สวยดูและสวยดี
กินอะไรกินอะไรตัวเงินตัวทองกินอะไรเข้าไป ต้องกินอะไรเข้าไปแน่ๆไม่งั้นไม่เป็นขนาดนี้
จริง พี่กลัวมันจะเป็นสิ่งมีชีวิต ในนั้น
เมียว
ที่ต้องชีวิตเพราะว่าเติมเอสเข้าไปกลัวจะหลายตัว
อาจจะหลายชีวิต
นั่นน่ะสิ
นะฮะ
อืม
คือเกิดขึ้นที่ศรีนครินทร์นะครับแขวงสวนหลวงเขตสวนหลวงนะครับก็โอ้โหกินอะไรเข้าไปเนี่ยประเด็นแรกเลย
ค่ะ โอ้ นั่นน่ะสิ
แล้วก็วันนี้มีหนึ่งคำมาฝากด้วย
ว่า
AEC วันนี้
ค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ AEC ด้วยนะครับ
อันนี้จริงนะต้องบอกกันเลยว่าเรื่องจริงเรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริง อันนี้แอนไปสืบค้นมาทาง
ค่ะ
วิกิพีเดียมาหรือว่าแปลว่าสารานุกรมนะครับผม
เออ อ่าค่ะ
ตัวเงินตัวทองนั้นมีชื่อทางภาษาอังกฤษนั้นอย่างหนึ่งว่า
ค่ะ
water monitor
ฮะ
water monitor
water ที่แปลว่าน้ำแล้วก็ monitor แบบที่เราส่องดูอย่างเงี้ยเหรอเออ
เฝ้าระวัง ตัวเฝ้าระวังน้ำ
ค่ะ
นี่คือ
คอยส่องดูเวลาน้ำมาอย่างนั้นหรือเปล่า
หรือเป็นตัวที่เราต้องส่องดูเวลาจะลงน้ำหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
นะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะแอนสืบค้นมาแล้ว
ค่ะ
water monitor นะครับตัวเงินตัวทอง
โอ้ ก็ดีนะพี่ว่าเราก็ อย่างคำว่าชื่อจริงน้องเขาอะเฮ้ยอย่างเงี้ย
เฮ้ย
แล้วบางทีเอาไปด่าเพื่อนหรือเอาไปด่าคนที่เราแบบว่าเฮ้ยโมโหอย่างเงี้ย
ไอ้เฮ้อย่างนี้
พี่ว่ามันไม่ดีต่อทั้งผู้ฟังแล้วก็ตัวเราเองใช่ไหม
ใช่
เราก็เปลี่ยนเป็นแบบสมมติไม่ถูกใจสมมติพี่โกรธพีมากพี่ทำไมพี่
ต้องผมด้วยเหรอ
water monitor แบบนี้
ผมจะงงอะไรวะ
<laughs> ถูกไหมเราก็จะไม่โกรธกัน
คือ คนฟังเนี่ยจะงงอะไรวะ
อืม ถูกต้อง
แล้วคงไม่จำไปเก็บ search ค้นหาหรอกจำไม่ทันแต่พี่ลูกน้ำเนี่ยเคยได้สะใจแล้วล่ะ
ไม่โกรธถูกต้องพี่ ไม่พี่ก็จะอารมณ์เบาบางลงถ้าพี่แบบพี่ทำไมพี่เฮ้ยอย่างเงี้ยพี่ก็ยังมีความรู้สึกคุกรุ่นอยู่ในใจ
อ๋อ เท่มากเลยคำเดียว
เออ มันไม่โอเคแต่ถ้าพี่โกรธพี่แล้วพี่ทำไมพี่ water monitor แบบนี้ความรู้สึกพี่จะแบบค่อยๆลดลงนะ
อ๋อ มันต้องพูดเยอะไง
ถูกต้อง
water monitor มากเลยอ่ะเธออ๋อ
เออใช่ไหม พี่ว่าดีกว่า
โอเคนะครับคำศัพท์วันนี้ water monitor นะครับตัวเฮนั่นเอง
ถูกต้อง ค่ะ
ดีนะอังกฤษด้วยนะคุณผู้ชมที่ดูรายการจะได้รับรู้ไปด้วย
เออเออ ก็ดีมีประโยชน์บ้างไง
เราไม่ได้เก่งอังกฤษนะครับผมแต่เราอยากจะรู้อังกฤษมากขึ้น
อืม <laughs> ใช่แล้วค่ะ
จะได้คุยกับฝรั่งรู้เรื่อง
ถูกต้อง
ผมมีความฝันนะพี่
ทำไมคะยังไงคะ
อยากมีเมียฝรั่ง
จริงเหรอเพราะอะไรเพราะอะไรทำไมผู้หญิงฝรั่งดีกว่าผู้หญิงไทยตรงไหนบอกมาสิ
ไม่ดีเลย
อ้าวเหรอแล้วทำไมอยากมี
อยากฝึกภาษาแค่นั้นเอง
แค่นั้นเลย
เป็นคนใฝ่รู้ไหมใฝ่รู้ใฝ่รู้
ก็ <laughs> เออถือว่าโอเคเป็นเหตุผลที่ดี
ถ้าเกิดถามว่าผู้หญิงฝรั่งดีกับไทยยังไง
อ่า
ไม่เรื่องมากเอาแต่ใจงี่เง่าจุกจิกขี้บ่น
เออเออ เออเออเออ
ชัดไหม
แป๊บนึง
พี่เหรอ
น้อง
พูดเล่นนะครับพูดเล่นนะครับที่บ้านพูดเล่นนะครับผม
เออเออ
แฟนดูรายการอยู่แม่แฟนดูรายการอยู่ด้วย
นะคะ แต่เป็นคนไทยใช่ไหมไม่ใช่ฝรั่งคือดีกันคนละแบบแต่พี่ยืนยันผู้หญิงไทยเลิศ
เป็นคนไทย เลิศ
เออ
แซ่บเวอร์ค่ะ อ่ะไปข่าวต่อไปดีกว่าครับผม
มาข่าวต่อไปนะคะจากน้อง Water Monitor นะคะเราจะไปต่อกันที่น้องงู
คอบรา
ต้องบอกว่าเป็น Barking Snake
Barking แปลว่า
เห่า
snake
งู
barking snake อังกฤษต้องเอาไว้หน้าก่อน
งูเห่า
งูเห่า อันนี้คือที่ผิดนะฮะ
ผิดอันนี้ไม่ถูกต้อง
ที่ถูกคือ cobra
คอบรานะคะอันนี้ถึงจะถูกนะคะคุณผู้ชมลืมไอ้คำว่า
cobra
barking snake ไป
อันนี้เป็นมุกนะฮะ
นะคะน้องงูตัวนี้เนี่ยความยาว1เมตร50เซนติเมตรเป็นงูเห่าที่ยาวมากนะ
โอ้ยงูเห่าถือว่ายาวนะถ้าเกิดเกิน1
นะคะ
เมตรนะครับผม
ใช่ค่ะเดี๋ยวไปดูหน้าของน้องนิดนึง
เดี๋ยวนะมาจับงูเห่าเอาเชลไดรฟ์มาทำไม ไม่ได้มาฆ่าปลวก
ไม่ใช่
ฉีดงูเห่าแล้วงูจะอ้าตายอย่างนี้เหรอ
จริงเหรอ หรือเปล่าเอามาทำอะไรอะอยากรู้อะ
นั่นคือรอยงูหรือยังไง
ไม้เซลฟี่เอามาทำอะไรคะเอามาจับพี่ง
อ๋อไม่ใช่ เอามาจับงูไม้เซลฟี่ครับผม
ูนะคะอ๋อ เชลไดนั่นมันอยู่ในบ้านหลังนั้นอยู่แล้วไม่ใช่ของพี่ฮีโร่
อ๋อ นั่นน่ะอ๋อมีเชลไดซีอิ๊วน้ำปลา
ค่ะ
อ๋อคือบ้านหลังนั้น
ถูกต้อง
เดี๋ยวนะ ท่านนั่นคือโต๊ะกินข้าว
<laughs> ค่ะ
มีน้ำปลา น้ำตาลซีอิ๊ว ใช่ กินข้าวกับเชลไดเหรอครับ
<laughs> มันอาจจะเป็นแบบว่า
อ๋อ นี่ไงพี่
อุปกรณ์ที่
เนี่ยส่อง
ไม่เกื้อหนุนกัน
วิบวับเลยเนี่ย ตางูเห่า
อ๋อเนี่ยเหรออุ้ยตายละนี่คือนัก
กองทัพงูเห่า เรามาช่วยกัน
ก็ว่าได้ตอนนี้เห็นว่าหนังเรื่องแม่เบี้ยกำลังจะฉายแล้วนี่เป็นนักแสดงนำนะคะจากเรื่องนี้
โอ้ใช่ใช่ใช่ อันนั้นคุณชาคิด
อ๋อไม่ใช่
อันนี้คิดมากนะฮะ
<laughs> ไม่ใช่นี่คืออาจจะหนีภัยหรือว่าหิวกับข้าวไงเข้ามาในนี้นะคะ
นี่ไง นี่คือโต๊ะอาหารนะแต่
ถูกต้อง
ผมว่าเชลได้เข้ามาเองพี่
เอาจริงเหรอเอามาทำอะไรอ่ะ
จริง ฉีดงูเห่าเปล่า
ให้หลับอย่างเงี้ยเหรอ
ให้จำอย่างนี้เหรอ เนี่ย ตอนนี้จับงู เอาไม้เซฟี่จับงูเห่าอยู่นะครับ
นะคะเราก็ไม่รู้ยังไงอะไรกันแน่นะคะแต่ที่แน่ๆอุปกรณ์ข้างหลังนี่ไม่ใช่ร้านอาหารป่านะคะไม่ได้จะรอทำต้มยำทำแกงน้องงูพี่ฮีโร่เห็นหน้าโหดๆแบบนี้นะคะเขาจับไปแบบว่ารวมตัวกันก่อนแล้วเดี๋ยวไปปล่อยคืนป่าธรรมชาตินะไม่ทำร้ายงูแต่อย่างใด
ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ใช่ มาปล่อยแถวกทมนี่แหละครับผม
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่นะ ไปปล่อยที่ป่าไปปล่อยที่เขาใหญ่
ไม่
ปล่อยที่กุยบุรี
ถูก
ที่จะได้คืนสัตว์สู่ป่าด้วยนะครับผม
ค่ะ นะคะแล้วก็จะไม่กลับมารบกวนพวกเราอีกนะคะ
เพราะว่าจำทางไม่ถูกนะฮะ หลงทางไม่มี
ใช่
Google Map
ไม่ได้จริงๆอุ้ยอะไร
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
อยู่บน
พี่ลูกน้ำ
ตกใจจริงวะเนี่ย พี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษ ตกใจจริงๆจริงๆอันนี้สดนะ
จริงๆอันนี้สด
สดพี่ขอโทษพี่ไม่รู้ว่าพี่เป็นคนขวัญอ่อน
คุณผู้ชมขออภัยด้วยอันนี้ตกใจจริงๆ อุทานไม่สุภาพไปขอโทษด้วย
พี่กลับขอโทษพี่จริงๆ
ตกใจจริงๆ คือกำลังอินกับข่าวกำลังคิดมุกกำลังใช้ความคิดมาก
โอ๊ยตายแล้ว
โอ้ตกใจ
ชาคริตกำลังคิดว่าพี่ขอโทษ
ตอนนี้ชาคิดบอกเลยเป็นชาชักแล้วเนี่ย ชักกระตุกเลยเนี่ย
อ่ะเข้าเรื่องต่อไปอ่ะให้อารมณ์เย็น
คือจะบอกว่างูบนหัวใช่ไหม
พี่จะบอกว่างูบนหัวแค่นี้แหละ
แค่นี้แหละ โอ้ เกือบตกเก้าอี้อะ
กินน้ำก่อนกินน้ำให้ใจเย็น
ไปสรุปเหตุของที่ผ่านมาเมื่อวานแล้วกันว่ามีเหตุอะไรกันบ้างแล้วกันนะครับ คุณปัจจรีครับผม
ค่ะ
โอ้เครียดเลยนะครับเมื่อวานที่ผ่านมาเหตุเกิดน้อยลงมาก
ไปดูกันค่ะ ถูกค่ะ
แต่เมื่อกี้เกิดมีหนึ่งเหตุพิธีกรตกเก้าอี้นะครับ โอ้ตายแล้ว คุณปัจจรี
เกือบไปแล้วว่ากลัวหัวใจวายพี่ต้องขอโทษด้วยอะ
อ่ะ
มาที่เหตุ
โอ้ใจเต้นแรงมากเลย
จากสำนักพักก่อนเดี๋ยวพี่ดูแลให้สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะก็มีการสรุปเหตุเริ่มตั้งแต่เพลิงไหม้นี่มี2รายซึ่ง
ครับ
เรายินดีไม่ใช่ยินดีที่เพลิงไหม้นะแต่ยินดีที่เหตุเพลิงไหม้มันน้อยลงเยอะมากเมื่อก่อนเยอะมากเลยมีช่วงนึงเยอะจริงๆนะคะเพลิงไหม้ขยะและหญ้าอันนี้มี4รายนะคะ
น้อยลง ครับ
จับสัตว์เลื้อยคลาน 79 รายอันนี้ก็ไม่ว่ากัน
น้อยแต่นี่จะไม่มีหลักร้อยนะจะมีแค่ 70 80 60 ประมาณนี้
จริงๆ ถือว่าน้อยลงนะคะ
และที่สมเซอร์ไพรส์มากเลย
อะไรคะ
เซอร์ไพรส์
ยังไงคะ
กำจัดรังต่อแตนผึ้งน้อยสุดในรอบเดือนนี้ตั้งแต่จัดรายการมา
จริง
3 ราย
เมื่อก่อนนี้ถือว่าเยอะเนาะ
ใช่ถือว่าน้อยมากคือน้อยแบบไม่เคยเจอมาก่อนว่าน้อยขนาดนี้เลย
นะคะ ค่ะนะคะ
นะครับแล้วก็มีช่วยเหลือสัตว์4 รายด้วยกันนะครับ
นะคะคนกระโดดสูงวันนี้ไม่มีนะคะ
กระโดดน้ำก็ไม่มี
ไม่มี
กุญแจหายไม่มี
ไม่มี
ลืมกุญแจบ้านก็ไม่มีนะครับผม
ไม่มีเกือบตกเก้าอี้เกือบมี
เกือบมีนะ
<laughs>
นี่เป็นข่าวในเรื่องของพี่ๆแต่ละเขตแล้วก็ข่าวปฏิบัติภารกิจของพี่ฮีโร่กันนะครับอย่าลืมว่ามีปัญหาโทรเข้ามาได้1555 หรือ199นะครับผม
ค่ะ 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 <laughs> ใช่แล้วนะคะ
ตอนนี้เดี๋ยวพักไปสงบสติอารมณ์ก่อนนะฮะช่วงหน้ามาดูกิจกรรมดีๆ1กิจกรรมเป็นการลดอุบัติเหตุด้วย
ค่ะ ดีค่ะ
ซึ่งเกือบจะเกิดขึ้นเมื่อกี้แล้ว
<laughs> ได้แล้วนะคะอาจจะเป็นเรื่องอะไรนะคะสักครู่เดียวค่ะ